อู้
อันนี้ออกออกตุกๆหน่อย
ยาวมากอุ้ยนี่
โอ้โห
อุ้ยทิว
เปลี่ยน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 อันนี้อันนี้
อันนี้ยาวสุดอันนี้ยาวสุด กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้อยู่กับพวกเราถะโหล่โถ่ดากอยู่ในช่วง
กินแหลกแดกยั่วครับผม วันนี้
วันนี้ เอ้ย
ยังกันพูดเลยพอเปรี้ยวปากครับพี่น้องเอ๋ย
วันนี้เราจะมากินอะไรกัน
มะขามแช่อิ่มครับผม
บ้านทุกคนเรียกอะไรบ้านเราเรียกมะขามแช่อิ่มครับทุกคน
โคตรใหญ่โคตรใหญ่ โชว์ดิโชว์ดิ
มะขามยักษ์
โอ้โห ใหญ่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 
หอมนะเราจะมาลองกินกันเลยนะ
ไม่รีรอรอรีแล้ว
อืม
มั่ว
ลักษณะจะมีรสชาติกรอบ หวานไม่ค่อยเปรี้ยวนะ
โรยไปเลยครับพี่น้องโรย
คือรสชาติดีอ่ะทุกคน
โรยโคตรพริกไปเลยนะ
เม็ดมันก็
โอ้โห
กินได้ทั้งเม็ดเลยนะทิวกินกินทั้งเม็ดเลย กินทั้งเม็ดเลย ไม่ต้องเคี้ยว
ว่า
ต้องเอาเม็ดออกนะเพราะว่าเม็ดมันขม
อืมอืม หวาน
อร่อยเนาะ
อืมกรอบ
กรอบ
จิ้มด้วย
หืมวิธีการทำเขาแบบหลายขั้นตอนมากเลยนะ
โอ้โห โอ้โหไฟอืม
อือหือยั่วๆมันมีทั้งแบบว่า
อืม
เปรี้ยวมากเปรี้ยวไม่มากไม่เปรี้ยวเลยมันมีหลายหลายรสชาตินะ
อืม เกินคำบรรยาย
อันนี้เขาไม่ได้แกะเม็ดไง
อืม
กรอบจริง ฝักเขาฝักใหญ่จุใจ
อืม เคี้ยวเพลิน จิ้มก็แซ่บ
จิ้มเผ็ด
แซ่บ
อือหือ
อืม
เขาจะต้องอะไรนะ ไม่แน่ใจนะว่า
สุดจริง
เขาทำไงเหมือนเขาจะปอกก่อนอะปอกเปลือกก่อนแล้วเขาก็มาแช่อิ่มมาดองอะไรเงี้ย โลละเท่าไหร่นะ หกสิบบาท
เป็นพื้นบ้าน
แถวบ้านก็จะถูก อือหือ ดูฝั่งนี้ ยังยาวอ่ะ ยาวมากเลย
ว่าแล้วนี่ดูนี่ อื้อหือ
ของใครยาว ของใครยาวกว่าฮะ โอ้โห ทิว อันนี้ว่า
เออเปลี่ยนว่ะเปลี่ยนว่ะอันนี้ออกออกตุกๆหน่อย
โอ้ ยาวมากอุ้ยนี่
โอ้ โอ้โห
อุ้ยทิว
เปลี่ยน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 อันนี้อันนี้
อันนี้ยาวสุดอันนี้ยาวสุด ยาวสุด
อือหือ
ยาวจริง อย่างยาวอ่ะ
อือหือ
ยาวเพราะว่าใหญ่อีก
อือหือ
บอกได้คำเดียวว่า
อือ
จุกครับพี่น้อง
อือหือ
เต็มปากเต็มคำครับพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้อง
กินเพลิน
กลมกล่อม อืม
คายไม่ออกอย่าคืนนะ
คือไม่ไปมันจะไปงอกในกระเพาะ
อืม มันเยอะ
อือหือก็มันยาวอ่ะ
อืมมันยังอ่อนเนี่ย
มะขามยักษ์
อือหือ เอาจริงนะ ชิ้นเดียวแทบอิ่มอ่ะ
มันใหญ่จริงเนาะ
อืม อันเนี้ยมะขามหลายข้อนะแต่เนี้ยมะขามข้อเดียวเตี้ย
เหรอ แกไม่เตี้ยเลยเนาะ
แหม่ แย่เสีย
แสดงว่าแกก็มะขามป้อมดิ อ้วน
เริ่มป้อมแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยแกเคยเล่นบาสตอนเด็กๆอ่ะ ไม่มะขามอ่ะ
ทำไง
ปอกอ่ะ
ทำไง
เดี๋ยวดิ ไม่เคยเล่นแน่เลย เนี่ยตอนเด็กๆเคยเล่นกันไหมทุกคน เอาอย่างเงี้ยเงี้ยมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เนี่ย แล้วมันก็จะเป็นสองเงี้ย แล้วก็มาแปะตรงตา <laughs> ก็ไม่รู้นะว่าแปะทำไม โอ๊ย
เรื่องอะไร
เนี่ยแปะอย่างเงี้ย ทำดิ เดี๋ยว ต้องเอาอีกอันนึงเพราะว่ามันร่วงไป มีใครเคยเล่นไหม เดี๋ยวนะ เราจะแปะไปกินไป อ้ายลองลองลอง เคยเล่นปะ
เออตอนเด็กแปะเพื่ออะไรอ่ะใครใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะ
ลืมแล้วอะแต่รู้ว่าแปะอะ
อืม
โอ้โห ฝั่งนี้แบบ แม่เจ้าโอ้ยใหญ่เกิน เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม เอาเม็ดมะขามมาแปะ เทล แม่ไปได้ร้องไห้ปะ
อืม
เทล
อืม
มองไง แม่ไปได้ร้องไห้ปะร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ว้าแม่ไปจะหลัดร้องไห้ กินเนี่ย
เม็ดไหลวะ
เทลกิน เม็ดเยอะเขาไม่ได้แกะเม็ดนะ ถ้าแกะมันจะไม่ได้อรรถรสนะ คือแบบ สวยมากเลยนะทุกคน จะปูดปาดปูดปาดไหมเนี่ยกินเยอะ ไม่หรอกมั้ง ขับถ่ายดี โอ้ใจเออทำไม หืมยั่วเลยจ้า
เว้ย
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ต้องจิ้ม
จิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็อร่อย
อืม
แต่มันก็ไม่ได้เปรี้ยวเนาะอันเนี้ยเราสั่งแบบไม่ค่อยเปรี้ยว
ออกไปทั้งหวานเลยแหละ
มันจะไม่อะไรนะทิว ถ้ากินบางร้านมันจะทำไมนะเขาใส่อะไรเยอะนะขันตะกอนหรืออะไรอะเนาะ
อืม
แต่เนี้ย คือมันกลมกล่อมเลยอะมันได้เลยอะ มันไม่เลี่ยนไม่อะไรอะ ออกหลุดแล้ว โอ้ยหลุด แกะออกก่อน หลุดหลุด พี่ไฟเริ่มไม่ไหวละ
อืม
จุก
เหมือนเดิม
เพราะว่าฝักมันใหญ่
กินไม่หมดตามเคย
นะ ขอกินอันนี้ก่อนนะ ฝักมันใหญ่เกินเนาะ
อือหือจุกอะ เหมือนเดิมฮะกินไม่หมดตามเคยฮะ
ฝักใหญ่จริงๆ ใหญ่ยาว
แต่อร่อยหวาน
เจอไปก็จุกเป็นธรรมดาทุกคน
นั่นไงอยากอะสิอยากอะสิอยากอะสิ
มองมาอยาก
มองอยากเปรี้ยวปากอือ อ่ะเหมือนเดิมแล้วก็ไม่หมดเหมือนเดิมนะช่องเรากินไม่เคยหมดสักที
ใช่
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสับสำหรับคลิปหน้านะ ใครที่อยากให้รับประทานอะไรนะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะ เรามีเพจนะเพจถะโหล่โถ่ดากนะครับผมไปติดตามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
โลโทดาก